อ่ะพูดผมไม่กล้าต่อยกับน้องแล้ว
จริงเหรอ
เออ เคยเคยเคยก็มีปัญหากันอะเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยตอนนั้นผมยังชนะอยู่
เออ
ตอนนี้ไม่ไหวจริง
เราจะให้น้องเราเข้าวงการจริงไหม
ไทยเหรอ
น้องเราน้องชาย
น้องไทยเหรอ
เออ
เอ่อถ้าดูจากที่น้องเป็นอ่ะน้องก็เป็น
น้องยังเป็น
น้องน้องเป็นคนชิวๆไม่ค่อยแบบว่าสุงสิงอะไรกับโลกโซเชียลเท่าไหร่ถ้าดูจาก ไอ จี ผมก็บอกนะไทยถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างก็ไม่ทำนะแต่ว่าน้องเรียนดนตรีไงเรียนเรียนกีตาร์เรียนสายนั้นเลยผมก็อยากให้น้องเข้าวงการมาในฐานะแบบนักดนตรีอะไรอย่างงี้มากกว่าอยากให้น้องมีโอกาสตรงนั้น
เออ อืม อืมอืมเขาเริ่มมีความปรับตัวยังเพราะว่า
ใช่
เขาเริ่มปรับตัวยังเพราะว่าเขาไปออกรายการเหมือนกับอ้าวอย่างรายการล่าสุดที่ไปออกกับนิกกี้เราก็พาน้องเราไปเป็นแขกรับเชิญ
อ่า อันนั้นไม่ได้พาไปครับไม่รู้เรื่องเลย
เขานั่งรถเมล์ผ่านไปเหรอลูกหรือไงเขาแวะไป
อ๋อไม่ใช่พี่เหมือนไทยถ้าไทยที่ไทยบอกอ่ะเหมือนพี่กวางอะติดต่อไปแล้วไทยก็มาผมยังเซอร์ไพรส์อยู่เลยว่าวันนั้นน้องผมมา
อ่า เออเออ
ใช่ ก็ ก็ดีนะมีแต่คนบอกว่าอยากอยากให้น้องผมจริงผมก็อยากให้ให้น้องมีโอกาสเหมือนกันนะก็บอกแอบแอบแอบบอกไปแล้วแหละว่าเฮ้ยพาน้องเป็น
เออ
เพื่อนเพื่อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากอยากเห็นน้องตัวเอง
เออเออ เอาเอาไปติดติดต่อให้ตามเราไปเหรอ
คือเอา เอาเอาง่ายๆอยากให้น้องแบบคุยกับคนอื่นรู้เรื่องบ้าง
ทำไมอ่ะ
<laughs> แบบเหมือนเวลาออกจากบ้านเป็นคนขี้อายเป็นคนแบบ introvert นิดนึงอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ออกไปเจอสังคมเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ที่เขามาออกอ่ะพอกลับไปเราได้พูดคุยกับเขาป่ะว่าเอ้ยเนี่ยมันดีนะ
คุยผมก็ถามเลยว่าเอ้ยมาไงเนี่ยอะไรยังไงก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเออก็ดีใจอะไรเงี้ยครับตอนที่ผมจะมาเป็นนักแสดงเงี้ยผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะชอบหรือไม่ชอบแต่พอเรามีโอกาสได้ลองทำเออแล้วเราชอบก็เลยพัฒนาต่อยอดมาแต่น้องอาจจะแบบยังไม่เคยลองอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสให้น้องแล้วน้องอาจจะชอบก็ได้อะไรเงี้ยครับ
เออ อืมแสดงว่าโอมก็พร้อมจะดันน้อง
พร้อมครับ
อยากด้วยอยากอยาก
อยากอยากผมอยากให้น้องมีชีวิตที่ดีอยากให้น้องแบบ <laughs> ไม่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 ผมอยากให้น้องแบบรู้ว่าตัวเองอ่ะทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแบบมีมีแบบ คือทุกวันนี้น้องผมก็จะดีดกีตาร์ไปวันๆอะไรเงี้ยยังยังแบบเด็กปีหนึ่งเพิ่งเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยก็อยากอยากให้น้องแบบโตขึ้น
เออเออ โอมบอกว่าน้องจะแตกต่างไปอีกแบบหนึ่งเลย
เอ่อแต่ก่อนน้องก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่มีช่วงตอนตอนช่วงที่ล็อกดาวน์แล้วผมก็เอาน้องมาขุนอย่างเต็มตัว
แต่เขาตัวใหญ่กว่าเราแล้วนะ
ใช่ตอนนี้ก็คือแซงไปไกลแล้วครับ
ตัวใหญ่ตัวสูงแล้วก็เดินเป็นพี่ใหญ่กว่าเรานะ
ใช่ ก็คือไม่กล้าแล้วคือตอนนี้ผมไม่กล้าไม่อ่ะพูดผมไม่กล้าต่อยกับน้องแล้ว
จริงเหรอ
เออ เคยเคยเคยก็มีปัญหากันอะเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยต่อยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนตอนนั้นผมยังชนะอยู่
ใครชนะ เออ
ตอนนี้ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงถ้าเจอหน้าแบบ ไม่กล้าหือเลย